พ่อศักดิ์หวัดดีครับผม
หวัดดีหวัดดี
เอามื้อนี้มาตามของพ่อศักดิ์เด้อพี่น้อง งวดวันที่
หนึ่งสองสามนี่
1 กุมภาพันธ์ 2567
ว่าสิรวย ล้นฟ้าแล้วจังไดจังบัดเขาเอามาหนีไหม
เอา คือว่าจังสันเนาะคือเขียวคักแต่เนาะ
บ่มันมาหนีมันสิได้ หกตัวได้สี่ตัวได้สามตัว
เอา
ได้หกตัวได้ สูงสุดแปดตัวหนึ่งสองสามสี่ได้แปดตัวเขา อันนี้ได้ หกตัวเขา อันนี้ได้หกตัวเขา อันนี้ได้สองตัวเขา
เขาคือเก่า
อันนี้หกตัวนี่หนีวังเจ็ดเจ็ดแปดหนี บาดนี้ได้ตัวนี่ หวดนี่ ได้ตัวนี้บ่เอาได้บาดนี้ บ่เอาบ่เอา
เอาสิไปเอาตัวไหนขั้นบ่บัดนี้
บ่เอามันได้ห้าหกได้ห้าแปด
อ่า
ใส่สี่ตัว
อ่า
บ่เอา หันมาเอา
เอาตัวมันถือ
หันมาเอาล่าง เอาล่างเอาล่าง
ล่างบ่พ่อ
เอาแต่ล่างบนนี่ บนเห็นเขามาได้สูตรนี่เป็นเมาน้ำเขาแต่ว่า เห็นเขาได้สูตรนี่เมาน้ำเขานี่
ว่าอยู่นี่เขียนให้สูตรใหม่บ่
บ่ล่างสูตรเก่า เอาล่างเอาล่างสูตร เก่านี่ละล่างมาเขาหาล่างแต่ว่าบนนี่ มันเขาเลขเขาบ่านี่จึงเอาเลขเขาไปปล่อยเขาก็ว่าเลขเขาคือเก่า
ย่านเขาว่าเลขเขาสมมติเนี่ย
นั่นเขาว่าเลขเขาตัว
เอ้า
เอาเฮาก็คือเฮ็ดทุกงวดอยู่
ก็เลขสูตรไปสูตรมัน
บ่
เฮาคือเฮ็ดคู่งวดอยู่พ่อมันคือสิไปว่า
บอนว่าเฮ็ดคู่หมวดซ้ำ
คงวดอยู่
มาก่อนเขาอีกต่างหาก
มาก่อนเขาอีกต่างหาก
อืม ก็สิไปย้านเขาเฮ็ดหยังกะซั่น
อ๋อนี่ บาดนี้มาเอาตัวนี้ฉัน
ใส่โลดแล้วเฮาแหมเฮาเคยเฮ็ดเนาะ
ตัวนี้
เฮาเคยเฮ็ดแล้วก็พอสักมาก่อนเขาอีกต่างหาก
แล้ว ห้า
มาก่อน
เกิดก่อนเขาอีกตัวนี้
หก
เกิดก่อนเขาอีกพร้อม
เนาะ
เออสิไปตื่นเฮ็ดหยังบัดนี้
บ่เอาบ่เอาบ่เอาของเขาบ่เอาของเขา
แต่เฮ็ดมานี่ว่ามัน30-40 ปีบ่แต่เฮ็ดสูตรเลขมานี่
โอ้ยแต่เฮ็ดเลขเปลี่ยน แต่เฮ็ดเลขเปลี่ยน
หลักสิบบน5 6 7 8 9
สี่
หน่วยบน0 3 4 5 6 7โอ้ยผมมี6ตัวน่ะ
โอ้ยโอ้ยบนบ่แมนบ่แมนอันนี้
ให้เพิ่นเฮ็ดไปสักก่อน
สิบนี่
อืม
10บน ที่หน่วย อันนี้หน่วย หน่วยบน ว่างหันมันได้4กับ6 <coughs> โอ้ได้4กับ7มันไปหลัก10แต่ว่างวดนี่ก็พิจารณาเอา ว่างหันมันได้4กับ7มันไปมันหลักหน่วยมันไปหลัก10
พ่อศักดิ์
บาทนี้ มันเน้น5
ห้า
7 5 7มันส้น5 7เสียมาใส่ตัวนี้
แสดงว่าปากกาของสิเบิดแล้ว
เด่นบน
เมื่อแต่ตน เด่นบน
เด่นบนไปเลย
เอาเขียนใส่ท้ายน้ำเนี่ย
ยังไทย
เด่นหากับหกกับขี่วิ่งหากับหกกับตัวโอ้
วิ่ง
หากับเจ็ดบ่
5กับ7
จังขี่หูตัวว่าเลขวิ่งตัวใด
วิ่ง5กับ7
โอ้เลขหาไหม
เลขวิ่ง 5กับ 7
โอ้ยเลขเจ็ดไหม
ฮะ
เป็นแต่จังใดขี่เบิ่งออก
เจ้ ออก5กับ7พี่เด้ <coughs> พี่เด้5 6 5 8 5 6 5 8 7 5 7 8 4ตัว สี่ตัวเดี๋ยวตัดสะก่อน เลขตัดบ่อยู่นี่ เลขตัดบ่อยู่นี่ อยู่เลข ตัด9 0 1 2 3 4 5 6 7 7 8ตัด <coughs> ตัด7 8ออกก่อนหมู่ ตัด7 8
โอ้ตัด 78ได้บ่
ตัด7 8ออกก่อนหมู่2 2ดับ8ขาด8ดับ9ดับ เลขเด่น เด่นบนนี่ เลขเด่นบน เลขตัวใดไปมาล่าม
โอ้เสียงล่มไหม
มาจา <coughs> เอาล่างเอาล่างเอาล่างที่นี่เอาล่าง เลขล่าง มุนอุ้ยปุย
<laughs>
เลขล่างแต่เจ้าของก็ดูบอก
ตำรามันเก่าพ่อตู้
เธอ10ล่างหมดที่แล้ว10ล่าง0 2 0 2 3 4 6 10ล่าง มาหยัง10ล่างเลยนี่
10ล่าง เด่นที่6สมมติ
ล่างเล่น
จุด6
งวดที่แล้ว เอาหลัก10งวดที่แล้วงวดนี้0 2 4 8 10ล่าง10ล่าง ตัด
ตัด4ตัด8
4ตัด8 10ล่างบาท0 8 0 8 0 8มันเข้าอยู่นี่ก็เป็น10คือเก่า8ตัดเด่
โอ้เด่นศูนย์
นที่0 ตัวเดียว
เซเว่น แต่ว่าวิ่งศูนย์
บาทนี้เดี๋ยวหาดูก่อนดูก่อนดูก่อน
อันซุ่มนี่มันเติมได้อยู่บ่ล่ะ
บ่ได้ บ่ได้
เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันสิบ่ได้
ดูก่อนหลักสิบหลักหน่วยมันคือบ่มีบาท
บ่ได้ บ่ได้ได้
พอแต้มเบิ่งแล้วมันว่าซุ่มมันเติมบ่ได้
0 4 4 0 0 5 5 0 0 5 5 0 0
เปิดกล้องอยู่บ่
เปิดเนาะ
มันสิหลายเวลาให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน
0 8 8
เปิดรถจะได้3 นาทีนึง
0
เพื่อสิสรุป โอ้เด่นศูนย์เลยบ่
เล่นศูนย์วิ่งศูนย์
2
02นี่แม่เนาะ
0 2หายแล้ว
บ่ได้
หายแล้วข่าวออกแล้ว
โอ้ขาจังดี
บอนี่เด้ของเรามันเลขติด
0 2
มันเดียว
0กับ 2นี่เรามาตัด4ตัด8เนี่ย
0 2ขาแล้ว
เหลือหยังละบาดเหลือ5กับ6แม่เปียดคือว่าตัดคือไปจับใส่อยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนพันได้ตัด
ยังบ่ได้ตัด บ่แม่นสูตรของเขาดอกนี่ ยังมีมายังมาไม่มีอยู่
40 04ตัด
ตัด ตัด
ตัด50
ตัด ตัด
08 80
ตัด
เนี่ย
ตัด42 42งามเด้
เนี่ย
โอ้ตัวเน้นคือ25เอา ตัวเน้นบัตร25บัตรซื้อลอตเตอรี่มื้อนึงนี่ อย่าไปเอา25บัตรว่าซื้อ52บัตรว่า
บนบอกบน
บอกบน
บ่บนบ่มีอยู่นี่มัน <coughs> อันนี้ล่างนี่ได้หลักสิบ
สุดล่างว่าพ่อทักนี่
นี่ได้หลักสิบ
อันนี้ล่างนี่แต่เพิ่นพันนี่ นี่พี่ตัวน้อยพี่ล่างเพิ่น
นี่ได้หลักสิบ
อันเหลือ05กับ25บ่ ล่าง
หลักสิบ เหลือ0 05กับ25
โอ้ยเขียนในหลายเหรียญอยู่สองตัว
เนาะ
บัวก็สิเขียนเอาแต่ตัวเน้นๆมันแล้วบัด
เอาแต่ตัวเน้นน่ะ
เอาไปดูก่อน
แต่ว่า เอาอันบนว่าหันให้บ่
นี่
บนอีหยังบนเด่นบน
บนเพิ่นให้วิ่งหากับเจ็ด ขี้เขียนเลขวิ่งไหมมัน FC สิบ่เห็นดอก
อันนี้ ล่างนี่
เลขวิ่งนี่ขี้ให้วิ่ง เลขวิ่งเพิ่นให้วิ่งศูนย์นี่
วิ่งบน
ว่าน่ะขี้เขียนไหมดอก
วิ่งศูนย์ล่าง
วิ่งบนหากับเจ็ดแม่นบ่
วิ่งบนหากับเจ็ด
พ่อ
หากับเจ็ดเน้นตัวใดพ่อซักนี่
หากับเจ็ดนี่
จุดเนี่ยเดี๋ยวขี้เขียนเอาไหม
มันยัง
คือมักทอกันบ่
หากับเจ็ดนี่ <coughs> ยังสามยังหากับเจ็ดนี่แล้วบ่ได้ ท่านได้
มี56 58 75บ่
คัดออก
75
เท่านั้น <coughs> ตัดบ่ได้ตัดได้ตัวเดียว
เดี๋ยวเขียนเลขวิ่ง
เอาเบิ่ง ประกบแล้วมันตัดได้
56 อิหยังเกาะ56กับหยังเกาะ58 75
เน้นบ่ได้เน้นบ่ได้
อันนี้สูตรบ่กลับตัวแม่นบ่พ่อศักดิ์
บ่ได้กลับให้แล้ว
กลับเรียบร้อย
กลับเรียบร้อย10เป็น10ล่างนะกับบ่ได้กลับ10เป็น10 10ล่างสูตรนี่บ่ได้ผิดจักเที่ยหรอก
ล่างสองตัวเน้นๆได้ของพ่อศักดิ์
สอง ตัวนี่0กับ2นี่ งวดว่าหันกันนั่นเด็10ล่างมา6
ดับแล้ว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอครับผมพ่อซักจับคู่ให้แล้วพี่น้อง
ว่านก็ไปซื้อแบบ
บนนี่วิ่งเก้าโอ้ยบนวิ่ง5กับ7ได้อพี่น้อง5กับ7นี่พ่อซักเป็นเขียนมันตัวน้อย
เลขที่สอง รับ
บนวิ่ง5กับ 7ส่วนจับคู่ก็56 58 57มี3คู่ได้อพี่น้อง
ไปหน่วยได้ สองบน ดับสองบน
56 58 75วิ่งบน5กับ7ส่วนล่างนี่ขี้เหลืออยู่2คู่นะพี่น้องเน้น 05 25นะพี่น้อง05
มันดับหา
25อันนี้ล่าง
ดับหาบ่
วิ่ง0ล่างวิ่ง0นะพี่น้องล่างวิ่ง0ตัวเดียว
ดับหา
ล่างวิ่ง0
อยู่ล่างมันบ่มีหรอก
เอาเลขดับ
เน้น
มันเลขดับมันเลข
05ก็เน้นกับ2หาได้พี่น้อง2คู่2หาง มักตัวใดชอบตัวใดหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเอ้ย
เออ
ใจ
05 25อันนี้คือลาง
บนนี่ดับดับกันอ่านไปตามดับมันนี่นะเฮาไหม
นี่พี่น้องตัวเน้น
รับของเขาบ่
แอดอ่านแต่ตัวเน้นได้พี่น้องได้แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านไปตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กะมันๆแห้งๆปังๆกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม